กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมา spoil preview ความสามารถล่าสุดของปืนใหม่ประจำซีซั่นหน้ากับตัว CX9 สาย SMG ก็แน่นอนว่าตอนนี้ผมในเซิร์ฟจีนก็ได้มีการปล่อย trailer ตัวอย่างล่าสุดของ CX9 ออกมาแล้วผมเราก็จะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่เป็นในส่วนของความสามารถหลักๆของตัวปืน เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมเราจะมาทำการวิเคราะห์ในส่วนของความสามารถที่มีการปล่อยมาใน trailer ตัวใหม่นี้ ผมว่าตัวปืนนี้มันจะได้เป็น meta ใหม่หรือเปล่า เอาละเพิ่มการเสียเวลาแล้วก็มาดูกันเลย โดยในช่วงแรกของ trailer ผมแน่นอนว่าเราจะได้เห็นตัว gameplay เต็มๆแล้วของปืนสาย SMG ตัวใหม่ CX9 ก็แน่นอนว่าเราจะได้เห็นในส่วนของ stat หลักๆของตัวปืนด้วย ซึ่งตัวปืนนะผม ก็จะมี stat ความสามารถผม damage อยู่ที่ 24 อัตราการลั่นกระสุนอยู่ที่ 60 ค่าความแม่นยำ 54 ค่าความคล่องตัว 76 ระยะการยิง 44 แล้วก็การควบคุมอยู่ที่ 57โดยถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ยเราเช็คจาก stat ของตัวปืนกระบอกอื่นนะผมที่เป็น meta สาย SMG ในตอนนี้ผลตารางก็จะเป็นประมาณนี้ผม damage นี่ถือว่าแรงมากเลยผมเพราะว่าเหมือนกับตัว CBR4 เลย แต่ว่าอาจจะเบากว่า Switchblade เล็กน้อย ก็จะมีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของความเร็วการลั่นกระสุนเนี่ยจะอยู่ที่ 60 ซึ่งจะน้อยกว่าปืนอื่นที่อยู่ใน meta ณตอนนี้ แต่สิ่งที่แลกมาได้ผมก็คือค่าความแม่นยำที่เรียกได้ว่าสูงมากครับผม แม่นยำ 54 เพราะฉะนั้นปืนนี้แรงและก็แม่นยำมากกว่า CBR 4 อีก เพราะฉะนั้นก็ confirm ได้ระดับหนึ่งว่าปืนนี้ยิงระยะไกลเนี่ยน่าจะยิงง่ายแน่นอนไม่มีปัญหา อาจจะเป็นตัวที่เป็นสาย Basic Control ที่ยิงไกลเหมือนกับ CBR 4 ในช่วงแรกๆที่มันก่อนโดน nerf นั่นเอง ค่าความคล่องตัวผมก็ถือว่าอาจจะคล่องตัวช้านิดนึงนะเทียบปืนกระบอกอื่นๆนะผม ระยะยิงเนี่ยก็ใช้ได้เลยผมเกือบเท่า CBR 4 44 กับ 47 แล้วก็การควบคุมเนี่ยค่อนข้างสูงเลยผมก็คือ 52 เพราะฉะนั้นปืนนี้ confirm แล้วแอนิเมชันเนี่ยอาจจะช้ากว่า meta อื่นนะผม แต่ในเรื่องของการควบคุมเนี่ยดูควบคุมง่ายกว่ามากๆเลยนะ ถ้าเทียบจาก stat นะ และถัดมากับ damage ของตัวปืนนะผมยิงอกจะมี damage 26 เท่ากับว่า confirm ตายด้วยกระสุน 4 นัด แต่ว่าไม่เห็นนะว่าแขนยิงเท่าไหร่ ผมก็ยังพอคาดการ damage ไม่ออก แล้วก็ระยะไกล damage เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 12 นัด ก็เป็นค่า damage ทั่วไปของปืน SMG ปกติ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยในการยิงระยะกลางผม damage นี่เอาเรื่องเลยนะ และก็ในส่วนของวิถีกระสุนถ้าเกิดว่าดูจากกราฟก็ผมวิถีกระสุนเนี่ยคือดีดเป็นเส้นตรงแล้วก็เฉขวานิดนึงก่อนที่ประมาณกระสุนสัก 15 นัดสุดท้ายเนี่ยจะเฉซ้ายขึ้นบน เพราะฉะนั้นตัวปืนก็ดูทรงแล้วยิงง่ายแน่นอนผมถ้าเกิดว่าเทียบกับวิถีกระสุนในส่วนของปืนอื่นๆ และก็ในส่วนของแอนิเมชันของตัวปืนนะผมจากใน gameplay เนี่ยแอนิเมชันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์แบบกลางๆนะอาจจะไม่ได้เร็วเท่ากับตัว SMG ที่เป็นมาตรฐานทั่วไป ผมจะช้ากว่าเล็กน้อยแต่อันนี้ก็เดี๋ยวใส่ของแต่งเอาก็ได้ผมเพราะว่าปืนมันแม่นอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นของแต่งมันก็น่าจะไปเน้นที่ในเรื่องของค่าความคล่องตัวกับระยะตัวปืนเป็นหลักมากกว่านะก็ไม่น่ามีปัญหาในส่วนนี้นะ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่น่าจะมีปัญหาผมก็คือในส่วนของมุมมอง side dot เริ่มต้น common ตัวปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะ แอบให้ความรู้สึกที่ ตังหงิดตังหงิดใจนะแต่ในส่วนนี้ก็ไม่น่าเป็นไรผมเพราะว่าเดี๋ยวรอ Mythic มาในส่วนของ side dot ก็น่าจะ OP เช่นเคยนะ แล้วก็ถัดมาผมในส่วนของ showcase ของแต่งที่เขาใส่ออกมาเขาก็จะมีแนะนำอยู่ทั้งหมด 3 สาย ซึ่งเราก็จะได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจ ผมก็เป็นสายแรกสายยิงไกลผมสาย full cam คือแบบปากกระบอกยาวตัวเก็บเสียงครับผมที่เน้นการ control แล้วก็ magazine 50 ลูก จากตอนแรกรู้สึกกระสุนจะมีอยู่ประมาณ 30 ลูกผมใส่เป็น 50 นี่คือเยอะมากเลยนะ เป็น 1 ปืน AR ที่กระสุนโคตรเยอะก็เหมาะดีครับผมสำหรับคนที่อยากจะเล่นเป็นสายแคมป์สายถัดมาก็เป็นสาย balance ผมสายระยะกลางคือเก็บเสียง แล้วก็เน้นการ control ระยะกลางเป็นหลัก แล้วก็สายสุดท้ายผมเป็นพวกสายแอนิเมชันนะผมก็คือเน้นยกเร็วยิงเร็วระยะใกล้แล้วก็ระยะกลางสรุปโดยรวมก็คือปืนนี้ในการยิงทุกระยะเนี่ยพี่ลิงมองว่าโหดแน่นอนนะในเรื่องของ gameplay โดยรวมผมจากในส่วนของข้อสรุปที่ปล่อยมาใน trailer นี้โอ้โห พี่ลิงว่า มันตึงแน่นอนนะผม ความโหดนี่คงไม่ต้องพูดถึงนะเพราะว่าดูจาก damage วิถีกระสุนแล้วเนี่ย คือแม่งโคตรดีแล้วก็โคตรแม่นยำจัดๆแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าผมว่าในเรื่องของแอนิเมชันนะผมถ้าเกิดเทียบกับ SMG ด้วยกันเนี่ย มันค่อนข้างที่จะออกแนวไปทางด้านของปืนสายที่เป็น AR มากกว่านะในส่วนของความรู้สึกในการเล่นผมมันไม่ค่อยเป็นแบบ SMG แท้นะมันก็ให้ความรู้สึกแบบแปลกๆดี ก็อย่างว่าผมสาย balance ปรับยังไงก็ได้นะ จะ SMG เป็น full ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบกึ่งๆ AR Cam ก็ได้เหมือนกัน โดยสรุปหลักๆแล้วผมก็แน่นอนว่าพี่ลิงคิดว่านะ อันนี้คือคิดเล่นๆนะ ทีมงานเนี่ยเขาก็น่าจะต้องการให้ตัว CX9 เนี่ยเป็น meta ใหม่ครับผมด้วยหลักๆมี 2 สาเหตุ สาเหตุแรกก็คือใน patch ล่าสุดนี้ก็ nerf Fennec กับ CBR4 ไปใช่ไหมแล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือ patch หน้าอย่างที่ทุกคนก็รู้ผม Mythic ใหม่ก็จะเป็นของตัว CX9 ด้วย ซึ่งมันก็จะเป็นอาถรรพ์ของปืนสาย Mythic ทุกครั้งเลยก็คือ Mythic แม่งจะต้องเป็นปืนที่มีโอกาสที่จะ OP ค่อนข้างสูงมากๆนะถึงแม้ว่าในตอนแรกเนี่ยตอนที่เข้า patch มาใหม่ๆ พี่ลิงมองว่าอาจจะยังไม่ได้แบบ OP จน top 1นะแต่อาจจะติด top 5 ได้ง่ายๆครับผมอาจจะต้องรออีกสัก 2-3 patch แล้วก็จะมีการ nerf Fennec เพิ่ม nerf CBR4 เพิ่มเพื่อให้ตัว CX9 เนี่ยมันกลายเป็น meta ใหม่มาทดแทนแล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันสามารถมาแทน CBR4 ได้เมื่อไหร่เนี่ยมันจะเป็น meta ที่เรียกได้ว่าไหลไปยาวๆเหมือนกับ CBR4 ชัวร์ๆเลยดูจากทรงนี้ ก็คร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับการวิเคราะห์ของพี่ลิงผมจากในส่วนของ trailer ล่าสุดก็เหมือนเดิมว่าตัว patch ครับผมน่าจะเตรียมอัปเดตนะเพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยนะวันที่ลงคลิปเนี่ยก็คือจะมีอัปเดตของเซิร์ฟจีนแต่ว่าของเราเนี่ยก็จะอัปเดตพร้อมใกล้เคียงกับเกาหลีก็คืออีกประมาณสัก 3-4 วัน ตัว patch ใหม่ก็น่าจะปล่อยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถดาวน์โหลดล่วงหน้ากันได้แล้วผมใครอยากลองเล่นอยากทดสอบปืนก็เดี๋ยวรออีก 4-5 วันตัว patch ก็จะอัปเดตให้ได้เข้าไปลองเล่นในส่วนของตัวห้องซ้อมกับเหมือนเดิมเก็บในโหมด Battle Royale ให้ได้ลองเล่นกันนะและก่อนจากกันไปผมเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับปืนใหม่ CX9 Mythic ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยได้ที่ใต้ description นั่นเองเนอะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะและสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บปิ๊บ